สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่กดมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้เป็นเห็ดหมูสามชั้น แอะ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 อย่าบอกนะว่าจะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา อย่าเพิ่งดราม่าเขียงนะคะ เพราะว่าเขียงเพิ่งทำกับข้าวยังไม่ได้ล้างเนาะ ทำไปหลายอย่างหั่นไปหลายอย่างแล้วเนาะโอเคค่ะ เห็ดหมูสามชั้นอย่าบอกนะว่าจะเป็นหมูสามชั้นทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นเมนูอะไรซอยไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เป็นหมูสามชั้นที่เราล้างแล้วก็เสด็จน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผักขะแยงต้นหอมใบนางรักอยู่ข้างในนี้นี่ก็เป็นพริกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โขลกพริกกับข้าวเบื่อค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ ที่ใส่พวก พริกที่จีไปโขลกมาเมื่อกี้แล้วก็เอาลูกโดดใส่แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วนะคะแต่กี้จะเอาหมูสามชั้นลงค่ะถ่ายเองวันนี้ค่ะหมูสามชั้นที่จีหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นไม่เล็กมากหรอกค่ะ ชิ้นพอคำ ก็เทลงไป นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะหมูสามชั้นแล้วก็พริกที่เราโขลกไว้แต่ปาจี้ใส่น้ำใบยะนางนะคะ น้ำใบยะนางที่จี้ซื้อมาเหมือนกันนะคะ หน่อไม้ก็ซื้อน้ำใบยะนางก็ซื้อค่ะ เอาน้ำขลุกขลิกนะคะ ทำในแบบของจีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำปลาร้าค่ะ สูตรใครสูตรเขานะคะสูตรเราไม่เหมือนกันค่ะ เราทำแบบไหนเรากินอร่อยแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นแหละค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ชอบปลาร้า ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องเป็นขั้นเป็นตอนหรอกค่ะ อาหาร การทำอาหารจี้บอกเลยนะคะ ทุกคลิปของจี้จะไม่มีผิดจะไม่มีถูกนะคะ ทุกคน ใครอยากทำแบบไหน ใครอยากใส่อะไรแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ใส่ผงชูรสไปนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะเนี่ยไม่ได้ใส่เยอะนะคะ รู้สึกปวดหลังปวดเมื่อยมากเกินไปเดี๋ยวในทุกวันนี้ก็เลยลดผงชูรสนะคะ ตอนนี้ก็คือ เราแค่รอให้มันเดือดแล้วเราก็มาใส่ผักเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลูกโดดปากใครปากมันนะคะ ใครโชคดีก็โชคดีไป ใครโชคร้ายก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ นี่คือผักที่เราจะกินคู่กับหมกหน่อไม้ของเรานะคะ มีผักวาซาบิก็ผักชีแล้วก็ถั่วพูนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เผอิญว่าได้มาจากตลาดค่ะ ช่วยยายแกซื้อเนาะกรัมละ10 บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ของตัวเองก็ปลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะ นี่ก็จะเป็นผักที่เราจะใส่ไปในหมกหน่อไม้นะคะ มีผักกระแยง มี ใบนางรัก แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือดแล้วค่ะ รอให้แห้งนิดนึงแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้นะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะ อยากจะบอกว่าชิมแล้วรสชาติ โอเคค่ะ ผักนะคะ นี่จะเป็นผักที่เราปลูกนะคะ เราเพาะไว้ข้างๆค่ะ เก็บกินได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าแมวหมาจะมาฉี่ใส่นะคะ แมวหมาฉี่ใส่เราก็ล้างเองเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะคะ อย่า เดือดนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราค่อยๆดูระวังมันไหม้หม้อนะคะ เพราะว่าเราหมกหม้อค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจี้ขอใส่ผักแป๊บหนึ่งค่ะ ที่คนแล้วนะคะ ไม่ติดหม้อค่ะ เห็นไหมคะ คนแล้วค่ะ ไม่ติดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวใส่ผักลงไปเลย มีผักขะแยง ใส่ผักยิ่งใส่ผักเยอะยิ่งอร่อย ที่ชอบใส่ผัก ในหมกหม้อเยอะๆค่ะ มันจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะแบบ มันแล้วแต่นะคะ ว่าความชอบไม่เหมือนกันเนาะ ที่ชอบใส่ผักเยอะๆในหมกหม้อ มันแบบ เป็นใบสีส้มค่ะ โอเค ขอคนแป๊บหนึ่งนะคะ มือเดียว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผักใส่อะไรชิมแล้วค่ะ น้ำคลุกคลิกนี้แหละอร่อย ลูกพริกลูกโดดเยอะมาก อยากจะบอกว่าลูกโดดเยอะมาก ทีนี้ดวงใครดวงคนนั้นนะคะ ใครโชคดีก็โชคดีไป ใครกินไม่ <laughs> จำไม่ดูก็สุดยอดแล้วค่ะ ลูกโดดยิ่งอร่อย นี่ค่ะ หมกหม้อใส่สามชั้นในแบบของจี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดมารับชมคลิปของจี้ขอบคุณมากนะคะ ที่กดไลค์ให้จี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จี้ทำอะไรไม่ถูกใจก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นหมูทอดน้ำปลานะคะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาของจี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่กำลังทอดอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้จะเป็นกระทะของจี้ นี่เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลากำลังร้อนๆเลยค่ะ เห็นน้ำมันไหมคะ กำลังหยดหยดหยดเยิ้มๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ